มาต้า
ได้ยินเสียงเลยเมื่อกี้
เออได้ยินเสียง ดังสริง เล่นมีดเหรอ วิ่งกระซวกอย่างเดียว ภาษาไหนเนาะวิ่งกระซวก
Ok, vamos nessa.
ดูมันเสียบดูมันเสียบดิไม่ควายไว้ควาด ยิงมงไม่ได้ ฟาไปการ อะไรวะ นี่ไม่เจ๋งเลยไม่แค่นี้แค่มีเนเตอร์ เบื่อมึงเด้แบบ แบบดีดีสอนแบบดีสอน นี่ไม่แค่แต่นี่มันดีนี่แค่มีเนเตอร์
Ok, vamos nessa.
เบียดไปดิโบตอรี่เหรอมึงอ่ะแอคเหรอ ตายแล้วตายแล้ว ยิงเรียบร้อยไหมมึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จากแม่คอต้านะเว้ยมงไปดิคอต้าร้อยไหม
Ok, vamos nessa.
เฮ้ยอะไร ดูเปเป้ส่งโอ้นาคาทีมเรียก ห้าเลย รู้ไหม Pro แพ้มีดอะไรมั่ง มีดบินไง ส่วนฟังเบสฟังเบสฟันไกลกับ Pro อีกจะบอก ฟังเบสกับมีดบิน Pro แพ้
มีดบวกคืออะไร
มีดกดที่หนูเล่นอยู่อะ มีดป่า
เหรอ นั่นน่ะนะ
เออ ยังยศเพชรอ่ะ เออก็ซื้อได้
ห้องไหนพี่อยากให้สุดวะ
ถ้าถ้าถ้าพี่หลอดทำฉายาได้แล้วอ่ะ